เอาละครับเริ่มนะครับตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะ ไปที่สกายวอล์คเชียงคานนะครับ ตอนนี้รถออกแล้วนะครับ แล้วก็ คณะทัวร์ของเรา
บริบทด้วยว่าบริบทเป็นยังไง
ฝน
บริบทที่แบบหน้าหวาดเสียวนี่สั่นเลยเดินไม่ได้เลยครับ
ก้าวขาไม่ออก
จริงเดิน
ก้าวขา
สั่นเลย
นะครับ
ฝนด้วย
อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ
มันลื่นนะเนี่ย
ลื่นออก
เสียวอ่ะ
เออก็เดินดูต้องไปดูก่อน ระวังระวังมันต้องระวังอย่าประมาท
รู้คนลุก
กดเท้า
ยังไม่ถึงเลยยังไม่เห็นเลยคิดภาพไปอะไรกันเยอะแยะ
จินตนาการเราจินตนาการ เด็กน้อยจินตนาการไปก่อนนะ
น้ำหนักด่วน น้ำหนักมันจะ
ก็เพิ่งจบเนาะ
ถ่วง
ตอนไปหอโบสถ์หนูก็เห็นกระจกอ่ะ
นี่ฮะ ทางนะครับทางขึ้นก็ สูงชันเป็นธรรมดานะครับขึ้นเขาเนาะ นะฮะผู้ที่ไม่ชำนาญทางก็เขาก็เลยไม่ให้ขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะก็เลยต้องใช้รถของท้องถิ่นนะครับนี่ เห็นไหมฮะ
ถ้าไปไอ้นั่นเยอะกว่านี้อีกภูทอก
น้ำตกภูทอกเหรอ
การจับดี
แต่ต้องจับสิ
ภูท่อมันยาวกว่านะมันขึ้นยาวกว่า
ทอกขึ้นยาวกว่า
แต่ว่ามันใกล้ตรงนั้นไง
มันไม่ใส่ขาไม่ใช่
นี่ฮะทาง ประมาณนี้นะครับ
เมื่อก่อนต้องซื้อรองเท้าต่างหาก
ขึ้นสูงมากเลยเนาะ